ได้เวลากลับบ้าน
ยังจะตัดหนู
ได้นะ
จะตัดหนู
สายหนึ่ง อ่าใส่รองเท้า Google มาแล้วครับ สายหนึ่งใส่รองเท้าลูกรถสายหนึ่ง
ทำไมไม่กินแคบหมูทุกวันเลย
วันนี้ไออยู่นะคะ ไอก่อนนอน จะเช้าไม่ไอนะ
โดน โดนแอร์ไม่ได้อะเหมือนจะเป็นภูมิแพ้
ไอพอไอแป๊บหนึ่งพอหลับก็จะไม่ไอแล้ว
ด้วย
ไอไม่เยอะมาก ใส่รองเท้าใส่หนึ่งวันไหนกับ ไอเดียอันนี้ค่ะไอเดียไม่ขึ้น
สวัสดีครับคุณครูยังลูก
ไปสวัสดีครูก่อน
ครับ
สวัสดีครับก่อน
พรุ่งนี้ไม่ได้มาเหรอ
ครับผมพรุ่งนี้หยุดนะคะ หยุดสี่วันมาอีกทีวันอังคาร
แล้ววันนี้มีการบ้าน
ค่ะ
มีการบ้านเหรอ
ครับ
เอาสวัสดีเพื่อนๆก่อน
นี่ค่ะ
หายไอยัง ฮะ
ไอ้งาน
ไอสองอัน อืม
หนูโดนแดดได้อย่างเดียว
ใช่
แล้ว
ถ้าอยู่แอร์มากก็ไอไง
อ๋อแต่จะโดนแดดได้
อืม นี่ครูแจ้งมาหยุดสี่วันนะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เปิดทีวันอังคาร สบาย สบายสบาย เอาฝากเพื่อนๆกด subscribe หน่อย
ตกจากครูกันนั่นนั่น
บ๊ายบาย
แย่
โอ้ยกินทีเดียวหมดเลย ไม่หายใจเลยเนี่ย อ้าวไม่หมดนะ ใกล้แล้วเอาให้หมด
ถ่ายไหม
หื
ถ่ายไหม
ไม่ถ่ายใหม่อะถ่ายแล้วเนี่ย อะไร หมดดิจะหมดอยู่แล้วอะ
ที่ท่านกัน
<laughs>